สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการเชื่อมบอทตัว เชื่อมบอทของ AIW นะครับผมในส่วนของกระดาน OKX นะครับผม หลังจากที่เราเข้า เว็บบอทมาแล้วนะครับ AIW นะครับเราก็จะเจอหน้านี้หน้าแดชบอร์ดให้เราทำการเพิ่มนะครับปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับแล้วก็เขาจะบอกว่า API name API key secret key นะครับแล้วก็ password ตรงนี้นะครับตรงนี้ให้เราเลือกเป็น OKX นะครับผมเดี๋ยวเราไปทำการสร้างตัว API กันก่อนนะครับเราทำการสร้าง API นะครับ ก็เป็นชื่อเทรดนะครับก็คือ AIW bot นะครับผม OKX bot 1ละกันโอเค นะครับ รหัสผ่าน โอเค ให้แล้วก็ทำการติ๊กนะครับผมตรงนี้ให้เรากดยืนยันไปก่อนนะครับผม โอเคหลังจากนั้นกระดานเขาก็จะให้ยืนยันรหัสนะครับรหัสก็จะส่งไปยังอีเมลของตัว Account เรานะครับที่เราผูกไว้กับบน OKX รหัสตรงนี้ก็จะมีเวลาอยู่ประมาณ1นาทีนะครับผม ให้เราทำการกรอกรหัสที่ได้จากอีเมลนะครับเข้ามา แล้วก็กรอก ตัว 2FA นะครับ Google Authent นะครับที่เรา ผูกไว้ในตัวแอปพลิเคชันแล้วก็ทำการกดยืนยันนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะได้ตัวAPI key นะครับตรงนี้แล้วก็คีย์ลับนะครับตรงนี้ของเราแล้วก็ให้เราเอา API key นะครับตรงนี้เป็นOKX bot 1นะครับผม แล้วก็ API key แล้วก็ตัวคีย์ลับไปนะครับ Secret key ตรงนี้แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เราตั้งเมื่อสักครู่นะครับ โอเคแล้วเราทำการเลือก OKX นะครับผมตรงนี้ Select Exchange นะครับแล้วก็กดทำการ Save โอเคครับเมื่อกี้เราใส่ตัว API key แล้วก็กด Save ไปแล้วนะครับเราก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะครับผม ในส่วนของตัวบอทนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดการใช้งานนะครับตรงนี้มันก็จะเป็นตัว off อยู่นะครับดังนั้นเรากดต่อไปนะครับให้เรากดตัวไอคอนตรงนี้นะครับที่เป็น Network ตัวนี้เพื่อที่จะเอา IP นะครับตรงนี้จะขึ้นเลข IP มาให้เราทำการ Copy นะครับ แล้วก็กลับไปที่ตัว บอทของเรานะครับ ให้ทำการแก้ไขนะครับ เลือกบอทเมื่อกี้แล้วก็ทำการ วาง IP ลงไปนะครับผม ตรงนี้ แล้วก็ดูในส่วนของตัวสิทธิ์การอนุญาตนะครับ ตรงนี้ให้เราติ๊กเป็นเทรดอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ นะครับ เพื่อที่จะให้บอทเขาทำการเทรดให้เรานะครับ เมื่อทำการกรอกเสร็จแล้วก็ให้ทำการกดยืนยัน แล้วก็กรอกรหัสผ่านอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค เมื่อเราทำการ Set up ตัว API แล้วก็ Set up Bot เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเรามาเลือกเหรียญเทรดนะครับ โดยการคลิกที่ตัว Click to Trade ตัวนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไป โอเค เมื่อการคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้ เราก็จะมาเลือกเหรียญนะครับ ในการเทรดของเราว่าจะเปิดเหรียญไหนบ้างนะครับ ตรงนี้ผมจะไม่ต้องการเทรดตัว BNB นะครับผม แล้วก็ เลือกเหรียญที่เราไม่ต้องการเทรดไปนะครับ ตรงนี้เราก็จะทำการปิดเหรียญอย่างเช่นตัว ADA นะครับผม SO BCH OP APA ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดประมาณ 10 15-20 ตัวนะครับผม เดี๋ยวทำการเลือกเหรียญกัน นะครับผม ตรงนี้ผมปิดไปตัว BNB แล้วก็ ADA นะครับ มี Atom Matic APT นะครับ ตัวนี้ผมจะปิด APT ไปแล้วก็ Uni นะครับ CRV DYDX SAND Sushi Gala Near ผมไม่เทรด Gala นะครับ ผมไม่เทรด Near โอเค ทีนี้แล้วก็มีอะไรบ้างเอ่ย มี CHZ 1 2 3 4 5 6 7 7 แล้วนะครับ 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 ตอนนี้มี 22 ตัว นะครับ 22 รายการ เดี๋ยวผมจะทำการปิดอีกประมาณสัก 5 ตัวนะครับ มาเลือกเหรียญ โอเค เดี๋ยวผมปิดอะตอมไปนะครับผม แล้วก็ปิดดอทนะครับ โอเค อันนี้ปิดไป อีกตัวละ โอเค แล้วก็ปิด แล้วก็ปิดโซไป 1 ตัวไม่เทโซนะครับ อันนี้ก็จะเหลือทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ตัวนะครับ โอเค ผมก็จะเลือกเทรดประมาณนี้ 19 ตัวนะครับ โอเคครับผม เมื่อทำการเทรดเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราก็ set up เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตั้ง stop loss ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมตั้งไว้ที่ 30% นะครับผม stop loss ต่อไปนะครับ ก็ให้มาที่หน้าเทรดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการโอนเงินเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีเงินในพอร์ตฟิวเจอร์เลยนะครับ ผมจะทำการโยกเงินเข้ามาที่พอร์ตฟิวเจอร์นะครับ โอเค ผมโยกจาก USDT ก็คือบัญชีทุนเข้าไปยังบัญชีเทรดนะครับ กดทำการเลือกจำนวนเงินแล้วก็เลือกกดยืนยันนะครับ โอเค ตอนนี้เงินที่มีอยู่นะครับ ผมมีอยู่ 371 เหรียญนะครับผม ตรงนี้ โอเค แล้วเรามา refresh ดูหน้านี้นะครับ ให้เรากดทำการกด on นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง โอเค รอให้ margin มันขึ้นนะครับ รอระบบ connect สักครู่หนึ่งครับผมโอเคนะครับ เมื่อระบบ connect แล้ว ตอนนี้น่าจะ connect แล้ว เพราะว่าเห็นออเดอร์นะครับ ทำการเปิดนะครับ position ของเรา ตอนนี้คือตัวบอทก็ได้ทำงานแล้วนะครับ ก็คือมีการเปิดไม้ให้เราแล้วนะครับ ก็คือนี่ ตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดไม้เลย ก็คือเปิดทั้ง long ทั้ง short เลยนะครับผม เปิดที่ margin 0.41 นะครับผมมีเงินทั้งหมดที่โยกเข้าไปอยู่ประมาณ 372 เหรียญนะครับผม ตรงนี้จะเปิดทั้งหมดประมาณ 18 คู่เหรียญก็ประมาณ 24 คู่นะครับ ตรงนี้ก็ระบบก็ทำการเปิดให้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ margin ก็เฉลี่ยนะครับ บอทก็จะทำการคำนวณ margin ให้เราทั้งหมดเลยนะครับ เราไม่ต้องไปทำการตั้งค่าในแต่ละเหรียญเองนะครับ ตัวนี้บอทเขาจะจัดการให้เราทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็มารออัปเดตกำไรกันว่า โอเค บอทตัวนี้จะสามารถทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูหน้าบอทกัน โอเค ยังไม่มานะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวหน้ากระดานเทรดตัวเนี้ยบอทเขาทำการเปิดไม้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้ ก็มี นี่ตัวเนี่ยAGLD นะครับ ตอนนี้ก็บวกไป 5% แล้วหลังจากการเปิดนะครับ ค่อนข้างพุ่งเลยนะครับ ตรงนี้ ก็ตรงนี้กระดานนะครับ ก็จะมีจุดเข้านะครับ ก็คือเป็นลูกศรสีเขียวนะครับ เปิด long เปิด short พร้อมกันเลย นะครับ ก็คือเป็นการเปิดแบบค้ำประกัน 2 ฝั่งนะครับ แล้วก็รอเขาแก้ไม้แล้วก็ทำกำไรให้เรานะครับ ตรงนี้ ค่อย เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวรอให้ตัวบอทเขาทำการ Connect นะครับผม โอเคครับผม โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นวิธีการเชื่อมกระดานเทรดนะครับ บอท AIW เข้ากับกระดานเทรด OKX นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ เพิ่งสมัครใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบวิธีการใช้งานตั้งแต่เริ่มต้นให้เลย นะครับ ว่ามีการใช้งานอะไรบ้างนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยน พอร์ตแรกนะครับ อันนี้เป็นพอร์ตตัว Binance นะครับ ผม run มาได้เกือบจะ 2 เดือนแล้วนะครับผมตั้งแต่ช่วงทดสอบระบบกันเลยนะครับ ตอนแรกพอร์ตที่ 1 ตรงนี้ เงินทุนอยู่ Margin เท่ากับ 1,000 เหรียญนะครับ ที่ใส่เพิ่มเข้ามา แล้วตอนนี้balance เป็น 1,880 ดอลลาร์นะครับ ก็เพิ่มมาก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้เดี๋ยวจะมาสรุปกันอีกทีหนึ่งสิ้นเดือนนะครับ ว่าเดือนที่ 2 เนี้ยสามารถทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่บ้าง นะครับ โอเค วันนี้ก็ มีประมาณนี้ครับ